สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในซีรีส์ลองของนะครับ EP ที่ 31 โอ้โห มารัวๆนะช่วงนี้นะเพราะว่าเพิ่ม rate บ้าง rate หลุดบ้างนะครับ ก็ส่ง ID มาให้เปิดกันรัวๆเลยนะครับวันนี้เป็น ID ของคุณวุฒิคิริโตะนะครับมี ruby อยู่ 4,600 นะครับแต่ว่าน่าจะเปิดไปประมาณหนึ่งแล้ว วันนี้ให้เปิดเกียร์นะคนอยากได้เกียร์ค่อนข้างเยอะนะครับ เปิดเกียร์ไปแล้วนะครับ17 รอบเขาเอามาให้เปิดนะครับคุณวุฒินะคิริโตะเนี่ยให้เปิด 18 รอบนะครับ 3,600 ruby นะแน่นอนครับตอนนี้นะครับการันตีเลือกนะเน้นที่สุดยอดดาบนะครับก็เดี๋ยวเปิดกันนะ ซึ่งครับคุณวุฒิคิริโตะบอกว่า ruby มันเหลืออีก 1,000 ใช่ไหมเพราะว่าเปิดถึงการันตีครบหมดแล้ว 7,000 ใช่ไหมก็นะครับเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเกียร์จอกเยอะนะครับถ้าไม่ออกเดี๋ยวไปเปิดกบนะครับซึ่งวันนี้นะครับคุณวุฒิคิโตะก็ฝากโปรโมทนะเพจนี้เลยสมโชคมานะครับเป็นเวอร์ชันอัปเกรดแล้วนะรับเติมแพ็คต่างๆเนี่ยตามรูปนี้เลยนะครับตอนแรกนี่คือรับเติมแค่นิดๆหน่อยๆนะอันนี้คือรับเติมเพียบแล้วนะตามรูปนะครับแพ็กเกจราคาดี ruby ราคาโดนครับอันนี้ต้องรีบไปติดตามได้เลยนะซึ่งยิ่งเติมเยอะก็ลดเยอะนะอันนี้ไม่ได้มีโปรโมชั่นตายตัวนะถ้าเกิดเติมเยอะเป็นพิเศษก็บอกเลยนะครับคุยกันได้นะฉะนั้นไปติดตามได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับก็เป็นเพจของคุณสมโชคมาน่าจะรู้จักกันเยอะนะป้ายเหลืองโนหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอส่องทีมส่องกิลกันสักนิดหนึ่งนะครับ กิลนะครับโควต้าก็แทบจะเต็มแล้วนะเผื่อจะสมัครไปนะก็ตามนี้เลยนะครับ โอ้โหอันนี้คือน่าจะชอบคิริโตะจริงๆนะขอให้โคโรโบมานะครับเดี๋ยวเปิดเกียร์กันครับเดี๋ยวขอดูทีมนิดนึงดีกว่า ไหนๆได้ ID มาครับก็ขอสอดส่องกันสักนิดนึงนะครับ Ranger นะครับตอนนี้นะครับเดือนนี้ เปิดเหมือนกันนะเปิดอยู่เหมือนกันนะได้เดียโบนะครับแล้วก็พวก combo นะครับหยุด5วินาทีนะครับซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกนะว่าบนท็อปตำนานเนี่ยมีการนำรีไวเข้ามาใช้นะครับคือเขามีการแก้เกมปรับแท็กติกกันตามสภาพนะเดี๋ยวขอดูเกียร์หน่อยดีกว่านะครับว่า เปิดการันตีไปแล้ว1รอบนะ เกียร์โคโรโบรอบนี้โอ้ยได้สุดยอดดาบกับโอ้โหได้สุดยอดดาบกับดาบริมูรุ ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่านะ คุณวุฒิคิโตะเนี่ยบอกว่าขอให้ได้เกียร์นะครับสัก4ชิ้นอันนี้น่าจะรวมการันตีนะคิดว่าน่าจะรวมการันตีนะครับจัดไปครับ 4,600 ใช่ไหมเขาเปิด 3,600 แล้วก็จะต้องเหลือ 1,000 ฉะนั้นจัดไปรัวๆครับ ขอมา4ชิ้นขอให้ได้ขอให้โดน เข้าเกมมาครับก็เป็น ริมูรุ Hyper Max นะครับเวลาก็เป็นเวลาเดิมนะที่ผมมักจะเปิดได้นะครับ โอ้รอบแรกผ่านไปนะครับคือตอนแรกที่ออกมาเนี่ยนะครับ buff เนี่ยเพิ่ม rate เนี่ย คือวันแรกบอกเลยว่าออกแบบออกน่าเกลียดมากอะออกแบบเทกระจาดแจกนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามาตอนนี้นะครับ จะอยู่ในสภาพไหนนะครับอ่ะปากกาเรียวนาดก็ถือว่าน่าจะพอใช้ได้นะสำหรับ ID ของ คุณวุฒินะครับอัตราเป้าหมายนะ ขอเกียร์นะครับ ขอเกียร์4ชิ้นอ่ะเลือก2ชิ้นนะน่าจะเปิดได้ระหว่างทางอีก2ชิ้นไหมนะครับ เดี๋ยวดูนะ คุณวุฒิบอกว่าถ้าระหว่างทางเนี่ยออกสัก4ชิ้นเนี่ยก็เปิดยาวแล้วนะอีก 1,000 รูบี้สุดท้ายนะครับ คือการเปิดเกียร์เนี่ยอย่างคุณวุฒิยังแบบโอ้โหตัดสินใจว่าแบบเอ้ยเอายังไงดีปรึกษาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอายังไงดีคือเขาก็รู้อยู่เหมือนกันนะว่าการเปิดเกียร์เนี่ยถ้ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบแย่จริงอ่ะมันก็แบบไม่ออกเลยอ่ะแย่แบบแย่จริงอ่ะคือเปิดเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ออกเลยอ่ะคือพอได้คือมันไปได้ในการตีไง บางทีก็เลยแบบโอ้โหเหมือนเสียรูบี้ฟรีๆนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเปิดผมเน้นย้ำเลยว่าต้องมีการันตี support เอาไว้ก่อนเมื่อวานไปดูกันได้เมื่อวานนะครับ EP 28 กับ 29 คือเปิดแบบ 10,000 รูบี้นะครับไปดูแล้วกันนะ 10,000 รูบี้นะครับทั้ง2 EP นะครับ โอ้โหบอกเลยว่าเปิดกันแบบจุกๆเปิดตึงๆเลยนะครับ อันนี้ครับไม่มาครับ ผ่านไปแล้วครับ 1,000 รูบี้นะครับ ไปต่อครับ อีก กี่รอบ8รอบไป สักชิ้นนะ คือเป็นผมก็คิดแบบนี้นะเหมือนกันนะว่าถ้าสมมติเราอยู่ในช่วงที่มันหลุดจริงๆอ่ะแล้วเกียร์ออกเยอะมากเนี่ยก็ควรดาหน้าเปิดเกียร์ไปเลย เพื่อแบบเฮ้ยมันยังออกต่อก็คือได้เยอะนะเพราะว่าเกียร์เนี่ยมันสามารถนำไปใช้ได้แบบยาวๆเลยนะครับ นะครับการวางแผนเนี่ยในส่วนของเดือนหน้านะครับมีนาคมก็อาจจะมีแพ็กเกจเป็นเกียร์ของตัวเกมแพ็กเกจเกียร์ของตัวเกมนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเอาแพ็กเกจไหนมาขายนะครับซึ่งเกียร์รอบปกติเนี่ยมันก็จะเป็นเกียร์กบอ่ะซึ่งก็ไม่แน่นะผมว่าปีนี้ตัวเกมอาจจะแบบตั้งใจทำขึ้นมาแบบเพื่อขาย เป็นเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนออกมาอีกหรือเปล่าเป็นเกียร์กบโจมตี skill โดนแน่นอนยังไม่รู้นะรอติดตามกันนะครับ อันนี้มีความรู้สึกเฉยๆนะครับว่าอาจจะต้องมีต้องมาไหมครับอย่างเดือนเมษายนรอบ collabo เนี่ยเกียร์ก็จะวนไปตกกับเกียร์ป้องกันแล้ว ซึ่งเกียร์ป้องกันเนี่ยเป็นเกียร์มีธาตุใช่ไหม ใช่เป็นเกียร์มีธาตุนะครับมันก็จะเลือกค่าอัปเกรดธาตุได้ ซึ่งอัปเกรดธาตุเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่เหมือนกันนะในช่วงที่เขาปรับโผลครับมันก็ยิงแตกกระจุยกระจายนะ แต่บางช่วงเขาอาจจะมีการปรับคืนนะครับ damage ก็จะแบบลดลงไปก็จะเปลี่ยน option กันไปก็ว่ากันไปนะขึ้นอยู่กับเรานะครับว่ามีเกียร์ประมาณไหนนะครับจะยังไงนะ ฉะนั้นเนี่ยโจมตี skill โดนแน่นอนมันก็ต้องไปหาจากช่องทางอื่นๆสุดท้ายก็เป็นเกียร์ของตัวเกมนั่นแหละครับ นี่ยังดีหน่อยนะที่แบบว่าเกียร์วิ่งนะไม่ทำโจมตี skill โดนแน่นอนครับโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าคงวิ่งกันเป็นหมื่นล้านเลยมั้งเนี่ย นะครับนี่ยังดีนะว่าเกียร์วิ่งนะครับแสงมืดนะครับยังไม่มีโจมตี skill โดนแน่นอนนะยังเป็นแบบว่าพวกค่าเกียร์ค่อนข้างจะพื้นฐานอยู่ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนจะยังไม่มีนะครับโจมตี skill โดนแน่นอนที่เป็นแสงมืดนะครับตอนนี้เขาก็เลยเอาเกียร์เนี่ย จะเป็นเกียร์สายนะครับ เกียร์สาย Ranger ใช่ไหมสายพลังอย่างเงี้ยก็ไปใส่กับ ตัวอนูบิสนะครับแต่ว่าอันนั้นคืออธิบายไปแล้วนะครับว่าค่าเกียร์มันมีปล่อยตัวไวเขาไม่ได้เน้นโจมตี skill โดยแน่นอนเพราะว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ได้แค่บางส่วนใช้ได้แค่บางส่วนนะครับคือหลักๆคือเอาไปเน้นปล่อยตัวไวนะครับ โอ้โหนี่คือ rate หลุดคือหลุดโลก <laughs> หลุดอันนี้คือหลุดโลกหรือเปล่า โอ้โหออกไปพักก่อนเพราะว่าการตี รอบที่2นะครับ อันนี้ให้กระเด้ง4ทีแล้วกันเพราะว่าสูตรครั้งที่1เราบอกไปแล้วนะ ส่วนใหญ่จะได้นะครับแต่ว่ามันต้องมีบางหลายที่แบบไม่ได้นะ อันนี้ขอดาบนะครับเน้นเลยขอเป็นดาบจึ๊บนี่ไงดาบจริงๆครับเป็นดาบของจอมมารที่ไม่รู้ไม่ใช่เราจะเอาสุดยอดดาบโอ้โห ขอผิดเลยครับ เดี๋ยวขอเช็คทีนึงครับอาเกียเปิดอีก7รอบครับ 1,400 รูบี้นะครับแล้วอีก 1,000 ก็สงสัยจะได้เปิดกบแล้วมั้งเพราะว่าคุณวุฒิก็อยากจะได้กบนะครับมาตีบวก Ranger นะครับ คือยุคปัจจุบันนะอันนี้ผมเน้นย้ำก่อนนะน้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ย ID สร้างใหม่นะครับกบมันยังหาง่ายมากๆอยู่ในช่วงแรกนะครับในช่วงประมาณ 2-3 เดือนแรกเนี่ยเราจะปั้น Ranger max เนี่ยได้ประมาณ 3-4 ตัวเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของวัตถุดิบทำ9ดาวเนี่ยให้แบบปักเอาไว้ก่อนหลายๆตัวเนี่ยใช้เก่งมากพอแล้วที่ Hyper Max เนลิของเรานะใช้คำว่าเนลิของเรานะ Hyper Max มันเก่งมากพอแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยค่อยๆสะสมวัตถุดิบไปเรื่อยๆแล้วก็สะสมกบเผื่อ ruby เหลือไปเปิดตู้กบนะครับแล้วคิดดีๆนะครับถ้าตัวนั้นมันเป็นตัวที่โหดจริงๆเนี่ยค่อยเลือกทำเป็น9ดาวแล้วปั้นเป็น9ดาว max นะครับมาสุดยอดดาบโอเค อย่างนี้เรียกอะไรได้บ้างใช้คำว่า <laughs> ได้บ้าง ก็ยังดีนะ ไม่ใช่แบบโอ้โหไม่แจกเลยครับ น่าเกลียดสุดๆนะบางทีเนี่ย โอเคได้พอได้เกียร์ดีๆอยู่บ้างโอ้แบบนี้ผมเดาไม่ถูกแล้วนะว่าแบบนี้ถือว่าหลุดหรือเปล่านะครับ เน้นครับดีๆก่อนนะถ้าเรามีเกียร์ดีๆนะครับยิ่งโดยเฉพาะมีเกียร์7ดาวสัก2ชิ้น3ชิ้นอะไรก็ว่ากันไปนะเราก็สามารถทำเป็น9ดาวเวล160ได้เน้นย้ำนะครับว่าถ้าสมมติเป็น Ranger ของรอบนั้นๆเนี่ยมันก็จะได้กบม่วงในภารกิจซึ่งบางคนต้องการแค่นั้นก็ไม่ผิดนะครับแต่บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะเก่งลดน้อยลงไหม ผมบอกก่อนนะ Ranger ปัจจุบันเนี่ยหลายตัวเนี่ยพวกค่าแฝงเนี่ยมันอยู่ใน9ดาวแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยค่าแฝงจะอยู่ในร่าง hyper เราเคยทดสอบเยอะมากว่าแบบเฮ้ยบางทีร่าง ultra ทำแบบนี้ไม่ได้ไปทำแบบนี้ได้ในร่าง hyper มีหลายตัวเป็นแบบนั้นไม่ทุกตัวนะผมต้องบอกก่อนว่าไม่ทุกตัวแต่มีหลายตัวเนี่ยเป็นแบบนั้นว่ามันไปเก่งที่ร่างสูงสุดก็คือสมัยก่อนก็เป็น hyper เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น9ดาวแต่ว่าจุดหนึ่งที่เราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า9ดาวเนี่ยถ้าใช้เวล160เนี่ยมันจะปล่อยตัวช้างมาอีกนิดนึงฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีเกียร์ปล่อยตัวไวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือลดแร่เนี่ยต้องเป็น2จุดขั้นต่ำนะ2จุดนะครับ เพราะว่า แร่มันจะใช้เยอะขึ้นจำนวนมากยกเว้นบางตัวบางตัวจะดีหน่อยนะครับว่า แร่เดิมอาจจะใช้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ3รอบสุดท้าย เอาผมเปิดกบแล้วกันนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเกียร์ดูจะออกยากแต่ก็ถือว่าออกนะครับ เพราะว่าน้อง วุฒินะครับคุณวุฒินะครับคุณวุฒิคิโตะเนี่ยบอกว่า ถ้าสมมติระหว่างทางออกมา4ชิ้นโอ้โหนี่ออกกระบี่ตกใจเลยครับ ระหว่างทางออกมา4ชิ้นเนี่ยให้จัดเกียร์ต่อเลยนะครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเปิดแล้วจะเสียของนะ คือบางทีตัดสินใจยากอยู่เหมือนกันเพราะกบก็อยากได้เกียร์ก็อยากได้เกียร์ใช้ยาวๆนะกบก็อยากได้ไปปั้น Ranger ตัว max ครับคือกบมันต้องหาเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยคนจะขอเข้ามาเยอะมากผมจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ผมขอนะครับทีมงานก็ขอเพราะว่า ต้องรู้กันก่อนนะว่าทีมงานก็เล่นนะครับทีมงานเขาก็ไม่ธรรมดาเพียงแต่ว่าเวลาเล่นเกม Ranger เนี่ยเขามีกันไม่เยอะ ID ปั้นเอง ID สร้างเองเติมตังเองเสียตังเองนะครับอันนี้คือทีมงานเนี่ยเขาต้องมีเพราะว่าบางทีแบบ ต้องมาออกไลฟ์ให้ความรู้นู่นนี่นั่นเนี่ย หรือแม้กระทั่งนำไปสอนคนอื่นสร้าง ID ให้ลูกให้หลานครับทีมงานนะครับ สร้าง ID ให้ลูกให้หลานนะครับก็ต้องแบบมีความรู้ต้องเล่นจริงจังเติมเองเติมจริงครับเติมจริงเจ็บจริงไม่มี rate พิเศษสำหรับทีมงานด้วยนะ เจ็บจริงครับ อ้าวรอบสุดท้ายนะครับแล้วเดี๋ยวไปเลือกเกียร์กันนะครับฉะนั้นเนี่ย เวลาเขาเปิดเขาก็เฮกันนะครับเวลาเขาเปิดเขาได้เขาก็เฮนะครับฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะมีข้อมูลบางอย่างนะ ที่แบบว่า จะได้นำมารับรู้กันนะครับเขาก็เลย นำไปขอนะครับนำไปขอนะครับว่าอยากให้ กบ ตีบวกเงี้ย แต่ตรงนี้น่าจะยากหน่อยทีมงานก็ขอผมก็ขอนะครับว่าอยากให้มี item สักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันมาลอกกบออกมาแบบเอ้ยบางตัวเราตีบวกพลาดไปแล้วมันอาจจะเป็นตัวที่ไม่เก่งหรืออาจจะเป็นตัวที่ TK กำหมัดอะแบบมันตีบวก12เงี้ยตีบวก15ตีบวก10ถ้าตีบวกแบบ10กว่าตัวเป็นต้นไปเนี่ยอันนี้ผมยังโอเคนะเพราะว่าเฮ้ยมันใกล้ถึงฝั่งแล้วนะครับก็ตีบวกไปให้สุดไปเลยในกรณีที่แบบเฮ้ยตีบวกเยอะมากๆแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า มันขาดเยอะจริงๆแบบตีบวก3บวก4บวก5เนี่ยอันนี้บางตัวเนี่ยอาจจะทิ้งไปเลยแต่บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยยอมสมมุติว่าตีบวกไปสัก11เงี้ยโอ้โหเหลือ9เนี่ยมันค่อนข้างจะก้ำกึ่งใช่ไหมพอก้ำกึ่งปุ๊บเนี่ยเอายังไงดีวะไปต่อดีไหม Ranger ตัวนี้อาจจะแบบไม่ได้โดนใจนะครับแต่ถ้าเกิดถอดออกมาเอาไปใส่ตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะคุ้มค่ากว่านะอันนี้เป็นเรื่องที่ขออยู่แต่ว่าน่าจะยากมากๆอันนี้ถือว่าอยู่ใน rate ที่ยากมากๆนะไม่งั้นเดี๋ยวตัวเกมจะขายของไม่ได้นะ คือขาย item ได้ก็จริงแต่ว่ามันไม่คุ้มนะบางทีเนี่ยให้เขาไปเปิดกบเนี่ยตัวเกมอาจจะคุ้มกว่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูมันเป็นเรื่องของการคำนวณนะครับเดี๋ยวผมขอส่องดูกบก่อนละกันนะเพราะว่าเกียร์ถือว่า โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมเลือกให้ถูกนะ ผมเลือกให้ถูกนะเปิดได้ระหว่างทาง1ชิ้นครับแล้วก็เลือกไป1ชิ้นครับแล้วก็การันตี2ก็ได้มาสรุปได้มา3ชิ้นครับไม่ถึงเป้านะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเปิดกบดีกว่านะครับ โอเคขอส่องดูกบ9ดาวสักนิดนึงนะครับ Ranger นะครับเรมเขาจะ max ใช่ไหม ขอเบื้องต้นมา2ตัวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูอาจจะ rate หลุดในส่วนของกบก็ได้นะ เปิดกัน5รอบครับ ตรงนี้อย่างที่บอกนะว่าแบ่งมาเปิดหน่อยก็ดีอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าไม่ได้9ดาวนะครับได้กบ hyper เนี่ยก็ทำแสงมืดนะเดินหน้าแสงมืดน่าสนใจมากนะครับ9ดาวนี่ไงนี่ไงโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็น EP ที่ถือว่า ชุ่มชื่นหัวใจอยู่นะ เอาอีกเอาอีกหลุดไปอีกหลุดไปอีก กบม่วงก็ยังถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ อันนี้มาถึงก็มาเลยนะ ไปต่อครับเอาเยอะครับก็จะได้เป็น9ดาวแม็กไปตึงๆครับ เกียร์ถือว่าโอเคพอได้อยู่นะเพราะว่าจริงๆเขาก็คาดหวังว่าจะได้จากแค่การันตีนะอันนี้คือได้ระหว่างทางมา1ชิ้นนะครับ ถือว่า ไม่น่าเกลียดมากนักคืออาจจะแบบโอ้โหไม่ได้พอใจมากอะอยากจะได้เยอะกว่านี้นะเป็นผมก็อยากได้เยอะนะครับเปิดทีก็โลภมากทีนะครับเป็นทุกคนนะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับ เหมือนแบบน้องๆอ่ะ คือส่วนใหญ่ก็จะอยากได้เยอะกว่าเดิมนะครับตัวเกมจากขนนกมาไม่พอเอาอีกเอาอีกนะครับซึ่งบางทีมันก็มีข้อจำกัดอยู่แล้วนะคือบางทีมีกิจกรรมแบบ ตั๋วกาชาฟรี5ใบ10ใบนี่ร้องยีกันหมดเลยนะน้องๆเนี่ย หารู้ไว้นะครับบางคนเขาเปลี่ยนเป็นอ้าวโห9ดาว อ่ะถือว่าเสีย20 ruby ไปแล้วกันไม่รู้ว่าจะปั้นอาจจะไปปั้น เรมนะครับอันนี้ขอ2ตัวได้2ตัวละ อ่ะยินดีด้วยครับเรม9ดาว max นะครับอ่ะ2รอบสุดท้าย เพราะว่าเรมตีบวกไป2นะไงเราจะเอา max ไปนะครับเรมเอมิเลียบอกเลยครับว่ายังเก่งอยู่แล้วมีน้องยังถามอยู่เขายังงงอยู่เลยบอกว่าพี่บอกว่าเอมิเลียกับเรมมัน nerf ไปแล้วมัน nerf ไปแล้วครับแต่ต้องดูว่ามัน nerf จากตรงไหนอย่างที่บอกนะสมมติว่านะผมยกตัวอย่างนะสมมติว่า Ranger ตัวที่มันโหดตามปกติสมมติเต็ม100แต้มนะ สมมติเต็ม100แต้มไอ Ranger ตัวนั้นเนี่ยมันมีอยู่95แต้มสมมติเวลามัน nerf เนี่ยมันลงมาเหลือ90แต้มแต่ไอ Ranger ทั่วไปเนี่ยมัน60 70 80 nerf มามันก็ยังเก่งกว่าชาวบ้านอยู่นะแต่แบบอย่างเรมเอมิเลียเนี่ย มันอาจจะเต็ม100ไปเลยโดน nerf มาเหลือ95อย่างเงี้ย ถามว่ามันยังเก่งกว่าตัวอื่นไหมมันก็ยังเก่งกว่าตัวอื่นนะฉะนั้นเนี่ย Ranger โดน nerf คือโดน nerf แต่เราบอกตลอดเวลานะครับว่า Ranger ตัวที่มันโหดพิเศษเนี่ยโดน nerf ไปแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะยกเว้นเพียงแค่บางตัวเท่านั้นที่พอ nerf หนักมากๆเนี่ยแบบเหมือน nerf แล้วแบบมันเปราะบางสุดๆเนี่ยอันนี้ก็แค่ใช้ยากขึ้นจะไม่ได้เป็นตัวแบกแต่ก็ยังเป็นตัวเสริม ต้องดูดีนะเกมนี้อย่างที่บอกรายละเอียดถ้าเราอยากจะเก่งแบบรู้ลึกจริงๆเนี่ยเกมนี้รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะ นะครับโอ้โหมาอีกแล้วว่า โอ้โหนี่ถือว่าโชคดีมากนะเพราะว่า คุณวุฒินะคุณวุฒิกิโตะเนี่ยบอกเลยนะว่าถ้าระหว่างทางออกมา4ชิ้นเนี่ยพี่เปิดเกียร์เลยนะเพราะว่ามันอาจจะแบบไหลมาเทมาต่อนะครับคือด้วยความที่ว่า rate มันเปิดด้วย200 ruby หมดไงมันเลยมีความก้ำกึ่งนะตรงนี้มันต้องตัดสินใจกันเอานะตรงนี้อย่างที่บอกผมก็ตัดสินใจให้ไม่ได้นะครับ คือแต่ผมแนะนำเขาไปแล้วมีคนมาถามแบบนี้ผมก็แนะนำตั้งแต่แรกนะครับว่าพี่จะเปิดเกียร์หรือว่าเปิดกบดี มีคนถามมาแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับว่าควรจะเปิดเกียร์หรือเปิดกบดีผมก็แนะนำไปว่าถ้าสมมติเรามีแต่เกียร์พื้นฐานกากๆเลยเนี่ยควรจะต้องเปิดเกียร์ก่อนเพราะอันนี้คือเขาบอกว่าเขามี Ranger ตัวดีๆแล้วนะแต่เขาไม่มีเกียร์ผมก็บอกว่าลองแบ่งมาเปิดเกียร์ดูบ้างเพราะว่า Ranger เนี่ยเราปักหมุดเอาไว้ที่ Hyper Max ก่อนก็ได้หลายตัวเนี่ยมันเก่งมากพอในลีกระดับนั้นนะครับยกเว้นว่าถ้าเกิดต้องการพัฒนาไปแบบอยู่ Master 2 Master 1หรือขึ้นตำนานประมาณนี้อันนี้มันต้องไถไปจนถึง9ดาว max นะอันนี้มันก็อาจจะต้องไปถึงระดับนั้นนะครับ เกียร์แบ่งมาเปิดบ้างนะครับยิ่งมีเกียร์โหดๆแบบนี้มันควรจะต้อง เอาให้ได้นะหรือว่าต้องเอาให้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ นี่ตามนี้ ได้กบ9ดาวมา3ตัวครับหวานๆเลยนะครับนี่ครับหวานๆเลยนะเรมก็9ดาว max นะครับนี่เอมิเลีย9ดาว max โอ้มีเกียร์จำๆด้วยโอ้โหบอกเลยครับหวานเจี๊ยบเลยครับแล้วเราสั่งเกียร์ครับรีบูรุมาให้อีก1ชิ้นอาจจะใส่รูเดียสหรือชินจังแบบนี้ก็ได้นะครับอย่างที่บอกเกมนี้มันจะมีเรื่องของการวิเคราะห์นะครับว่าแบบเฮ้ยทีมแบบเนี้ยเราพอหรือยัง Ranger มีแล้วเนี่ยเกียร์พอหรือยังเกียร์พื้นฐานมันก็จะแบบติดอยู่เหมือนกันนะถ้ามี Ranger เหนือกว่าเกียร์พื้นฐานจะเก่งกว่าอยู่แล้วด้วย Ranger เหนือกว่าแต่พอไปเจอลีกที่แบบเฮ้ย Ranger เริ่มพอๆกันแล้วอันนี้มันต้องใช้เกียร์เข้ามาร่วมด้วยนะหรือว่า Ranger รอบข้างนะครับฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบ่งตัดสินใจให้ดีๆนะครับอย่าง Ranger เนี่ยจะพัฒนาเป็น9ดาวแล้วก็เป็นพัฒนาเป็น9ดาว max เนี่ยมันก็ต้องแบ่งมาเปิดบ้างสายฟรีทำได้นะแต่ว่ามันต้องดวงดีมากๆหรือตัดสินใจข้ามในบางรอบที่แบบเฮ้ยเราไม่ชอบหรือคิดว่า Ranger เก่งไม่พอนะครับก็จะรูบี้นะครับมาแบ่งเปิด เกียร์นะครับกับรูบี้เปิดกบนะครับก็ตามนี้นะครับอ่ะซึ่งใครเปิดแล้วนะครับอยากได้เพิ่มหรือว่ายังไม่ได้นะก็แนะนำเพจนี้นะครับส่งโชคมานะครับแพ็กเกจราคาดีรูบี้ราคาโดนครับเวอร์ชันอัปเกรดนะรับเติมแพ็กเติมหมดนะครับไปติดตามมาได้ไปดูเผื่อมีเวอร์ชันนะครับ หรือแบบว่าเติมเยอะลดเยอะอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับคุณสมโภคมาก็จัดเต็มนะครับด้วยความที่ว่า ID ไปเหลืองก็จัดเต็มอยู่แล้วนะอ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะครับรูบี้ไม่พอก็ไปเติมที่เพจนี้นะครับก็ไปติดตามกันได้เลยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับใครเปิดกาชาขอให้โชคดีให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์หรือให้ได้กบตามที่ต้องการอ่ะ EP นี้ผมว่าผมค่อนข้างพอใจเพราะว่า มาชดเชยนะครับได้ด้วยกบนะอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ